ครับสวัสดีครับ เพจสวนทุเรียนนายอ๊อฟ ตอนนี้ทุเรียนในสวนผมก็อายุ สี่ ปี ห้า เดือนนะครับ สวนผมก็อยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์อำเภอโนนสุวรรณนะครับเนี่ยสภาพใบ สี่ ปี ห้า เดือนนะครับ บรรยากาศเมื่อวานฝนตก เช้าวันนี้ก็ มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย นี่ดูใบ สภาพใบ ใบหน้าจัดแน่นอนครับ นี่ ดูนะครับ สภาพใบของเขา นี่ครับ นี่ครับหัวน้ำ หัวเล็กๆครับ ต้นตายบ้างก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ตายนะครับ นี่ สวยบ้างไม่สวยบ้าง รวมกันอยู่ตรงนี้เลย กิ่งนะครับกิ่งผมก็เริ่มแต่งตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับ นี่ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ จัดทรงตั้งแต่ตอนเล็กเลยนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้เป็นมุมแคบผมกดลงอ่า นี่กดลงนะครับ อันนี้คืออยู่ที่ความเข้าใจนะครับในการแต่งกิ่ง และอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน นะ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ นี่นะ ใบ ส่วนใหญ่จะเป็นกิ่งข้างนะครับในสวนผม จากต้นพันธุ์ราคาห้าสิบบาทที่ไปซื้อเองที่จังหวัด จันทบุรีนะครับ ต้นนี้ปีที่แล้วดอกก็มาเต็มนะครับแต่ว่ายังไม่ติดผลผลิตนะ กิ่งเขาจะใหญ่มากเท่าแขนผมเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นกิ่งลักษณะนี้นะครับเราจะเลี้ยงกิ่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้อง ปล่อยแขนงไว้ด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะไม่มีกิ่งเลยนะครับซีกนี้ ถ้าเป็นสไตล์นั้นเขาเรียกว่าการเหลากิ่งนะครับเหลาไปเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้คือเราแต่งขึ้นมาเพื่อเลี้ยงกิ่งในทิศทางที่มันไม่มีกิ่งด้วยนะครับ อ่าแขนง อันนี้กิ่งขึ้นไปปุ๊บนี่แขนงมานี่อ่าเราต้องเลี้ยงไว้ในลักษณะนี้ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับบรรยากาศในสวนของผม สี่ปี สี่ปีห้าเดือน มือใหม่หัดทำเหมือนกันนะครับ ปีนี้ ว่าจะทำ ทำดอกดูนะครับ ว่าจะ ประสบความสำเร็จหรือเปล่า ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ แก้ว